สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู solid 50 แรงนะคะ ลูกค้า solid 50 แรงของเราวันนี้เปิดฟรีดาวน์0บาทกันเลยนะคะ มีอยู่ 2 คันนะคะ ลูกค้าราคา 495,000 บาทค่ะ ผ่อนได้ 6 ปีนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะอีกคันราคา 505,000 บาทค่ะลูกค้า solid 50 แรง 505,000 บาทนะคะ คันนี้สวยมากนะคะฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ดาวน์ที่0บาทกันได้ ฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือลูกค้าจะดาวน์เท่าไหร่ก็ได้ โทรทักทายมาที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ของเราได้นะคะ solid 50 แรงนะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้า solid 50 แรง ชั่วโมงงานน้อยมากนะคะลูกค้าคนไหนสนใจ ก็ทักมาที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ 081-320-1227 นะคะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ ที่ร้านเรามีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะจะเป็นเงินสดเงินผ่อนจะดาวน์กับร้านหรือจะดาวน์ไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ มีให้ลูกค้าเลือก solid 50 แรงนะคะ เหลือ 2 คัน นอกนั้นก็จะเป็นพวก YM นะคะ YM 351 YM 357 นะคะ มีให้เลือกเยอะนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นคูโบต้านะคะ หรือ New Holland นะคะ New Holland ก็มีมากกว่า 20 คันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ทักทายกันมาได้นะคะ ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ 081-320-1227 ค่ะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ สนใจยังไงทักทายกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ